ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
test สีให้ดูหน่อยได้ค่ะพ่ออยากทาสีอะไรให้ท่านผู้ชมดู อันนี้
สีแดงสีแดง
สีแดงเลยเหรอ
สีเข้มเข้มสุดสีแดงเข้มสุด
เราไม่ค่อย สีนี้เข้มสุดสีแดงเอ้ยเบอร์05เข้มสุดเราไม่เอาอ่อนไปเข้มเหรอเราเอาเข้มไปอ่อนเหรอ
เอามา เอาเข้มแล้วไล่อ่อนๆนะ
โอเคได้งั้นเดี๋ยวเราจะปักสีแดงให้ทุกคนนะคะ โอเค ตอนนี้ที่ปักอยู่คือสีแดงนะคะคือสี05อันนี้เลยนะคะ เราจะทาให้พ่อพ่อจะทาที่มือหรือว่าจะทาที่ปาก
ปากเลย
ว้าว
สดสด
เราทาให้พ่อนะ พ่อปากแห้งมากเลย เอาเม้ม
ได้ไหม ดูครับกระดาษผู้ชายทายังใสเลยปิ้ง
พ่อเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆกล้อง
นี่เอามา
คือพ่อ อันนี้คือสีแดงนะคะที่พ่อทา
เหรอ เอาละ
ทำไมมันออกส้มอ่ะหรือว่าพ่อ ปากพ่ออันนั้นไง เนื้อปากพ่อเนื้อออกปะ
เฮ้ยเขาบอกว่าพ่อสวยเนี่ย
ทุกคน ไม่ได้สบตานะเดี๋ยวเอาให้ดูใกล้ๆอ่ะ
โอ้ยสวยครับนี่
อันนี้เบอร์05นะคะ
ทาวันนี้แห้งถึง1
กดใน
อาทิตย์เลย
ถามว่าทำไมออกส้มเพราะว่าเป็นที่เนื้อปากของพ่อเนื้อปากของพ่อเนี่ยไม่ใช่สีเนื้อชมพูแบบเบสเนื้อปากพ่อจะค้ำหน่อย มันก็เลยถ่ายออกมาเป็นสีส้มอันนี้จริงไม่ได้จกตา
เอามันไม่เกี่ยวด้วยเหรอ
ก็จริงอันนี้มันสีแดงแต่ว่าในกล้องมันจะเป็นแดงแดงส้มๆเดี๋ยวจะทาสีส้มให้ดูจะได้ดูว่า มันเป็นยังไง
เอามา
05นะคะกดตะกร้าตรงนี้เลย
มีคนซื้อยังสวยกับพ่อเขาบอกว่าสวยกับพ่อ น้องเบส
ฮะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อู้ด้วยดอกกุหลาบของให้พ่อหรือเปล่าเนี่ย
เขาน่าจะให้เบสนะของเบสไง
มาเอาสีอะไรบ้าง
ต่อมาเราจะทาสี04นะคะก็คือสีนี้เบสใส่ฟิลเตอร์มันก็วืดหน่อยนะทุกคนสีนี้นะคะ04นี้นะคะจะมีบอกตรงนี้นะสำหรับใครที่เคยซื้อแล้วจะรู้ว่าเราดูสียังไงอ่ะให้พ่อเช็ดปากก่อน อ่ะเช็ด
เขาบอกพ่อสวยมากเอาอีกเหรอ มันจะออกไหมล่ะ
พ่อเช็ดแรงมากเหมือนต่อยปากตัวเองอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะทาสี04ให้พ่อนะคะเดี๋ยวปักตะกร้าก่อน
เอามา
ปักตะกร้าเบอร์04นะคะ ตะกร้าที่อยู่ข้างล่างนี้เบอร์04นะคะคือเบอร์นี้ที่เราจะทาให้พ่อนะคะอันนี้นะคะเป็นสีส้มอิฐส้มอิฐเป็นยังไงส้มอิฐก็คือจะออกส้มมากกว่าเมื่อกี้จะเป็นแดงนะ เอาเม้ม
เป็นไง
อันนี้คือสีส้ม โอ๊ตพ่อทาอันไหนคือเป็นสีนั้นสีเดียวกันหมดทำไมอ่ะ คือผิดที่ลิปเบสเหรอทำไมอ่ะ ทำไมมันเป็นเหมือนอันเมื่อกี้เลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยแต่อ่อนมาหน่อยเมื่อกี้เป็นส้มเข้มแต่
อ่อนไหมอ่อนไหม
แสดง
สวยมากครับ
ได้เนี่ย
อืมอืมสวยมากค่ะ
มีคนขำพ่อ
บอกพ่อบ้านสวยจังว้าย
3,600 คน
ว้ายตายแล้ว
เราพานักมวยมาทำอะไรคะเนี่ย เราพานักมวยมาทำอะไรคะ
อ่ะเป็น รองยาไงผู้ชายก็ใช้ได้
เราทำนักมวยมาทำอะไรคะ
อืม อืม
อ่ะ ไปแล้วนะสองสีต่อไปอ่ะสีที่สามอ่ะเช็ด
เช็ดอีกแล้วมา